ต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน โดยการใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ในชั่วโมงนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนเช่นเดิมนะคะ แต่จะพิจารณาจากรูปภาพนะคะ พิจารณาจากรูปภาพ แล้วก็ การทำตัวส่วน ให้เท่ากัน โดยการใช้ ตารางการคูณนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยการพิจารณาจากรูปภาพนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพที่1ไหมคะ รูปภาพที่1มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 ส่วน ตัวส่วนของเราก็คือเลข 8 นะคะ ต่อไปรูปภาพที่2นะคะ รูปภาพที่2ของเรามีทั้งหมด 12 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ดังนั้นตัวส่วนของเราก็คือเลข 12 นะคะ ใน ภาพที่1 คุณครูจะระบายสีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ดังนั้นตัวเศษของเราก็คือเลข 3 นะคะ และในรูปภาพที่2 คุณครูจะระบายสีทั้งหมด 9 ช่องนะคะ 6 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ ดังนั้นตัวเศษของเราก็คือเลข 9 นั่นเอง คุณครูจะให้เปรียบเทียบระหว่างเศษ3ส่วน8กับเศษ9ส่วน12 ว่าเศษส่วนตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน ให้นักเรียนพิจารณาจากรูปภาพนะคะ ในส่วนที่คุณครูระบายสี เราจะเห็นได้ว่าส่วนที่ระบายสีสีเขียว หรือว่าเศษ3ส่วน8แล้วก็ระบายสีแดงนะคะ หรือว่าเศษ9ส่วน12 เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยว่าเศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ9ส่วน12 ต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ เปรียบเทียบระหว่างเศษ5ส่วน8กับเศษ7ส่วน12นะคะ เราก็จะมาใช้ตารางสูตรคูณนะคะ มาเป็นตัวช่วยในการคูณนะคะ ตารางการคูณนี้เราใช้อย่างไรเรามาดูกันนะคะ ตารางการคูณของเราในแนวนอนของเราก็จะเป็นจำนวนนับก็คือ 1 2 3 4 5 ของเรานั่นเอง แล้วก็ในแนวตั้งนะคะ ก็จะเป็นตัว ส่วนของทั้ง2จำนวนที่เราจะเปรียบเทียบกัน ในข้อนี้ก็คือเลข 8 กับเลข 12 นะคะ แนวนอนของเราคือจำนวน นับ ส่วนในแนวตั้งของเรา ก็คือตัว ส่วนนั่นเอง เดี๋ยวครูจะระบายสีให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเลข 8 ในช่องนี้ นะคะ แล้วก็เลข 12 ในช่องแนวตั้งนี้ ต่อไปก็จะเป็นจำนวนนับ จำนวนนับนี้เราจะไม่ฟิกนะคะว่ามันจะไปถึงเลขอะไร เมื่อตัวคูณของเราหรือว่าผลคูณของเราได้จำนวนที่เท่ากันแล้ว เราก็จะหยุดไว้แค่นั้นนะคะ เราก็จะไม่คูณต่อไปแล้ว ในข้อนี้เดี๋ยวเรามาพิจารณาดูกันนะคะว่าตัวส่วนที่เหมือนกันคือเลขอะไรนะคะ 8คูณ1ได้ 8 8คูณ2ได้ 16 แล้วก็8คูณ3ได้ 24 นะคะ ต่อไป ในช่องของ 12 12คูณ1ได้ 12 12คูณ2ได้ 24 นักเรียนเจอ ผลคูณที่เหมือนกันแล้วหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหม ผลคูณในข้อนี้ที่เหมือนกันก็คือ 24 นั่นเอง เลข 8 คูณเลข 3 ได้ 24 เลข 12 คูณเลข 2 ได้ 24 เราก็จะเอาเลข 2 ไปคูณกับ 12 เอาเลข 3 ไปคูณกับ 8 นั่นเอง เราจะคูณอย่างไรมาดูกัน เศษ5ส่วน8เราเอาเลข8คูณเลขอะไรได้24คะเมื่อกี้8คูณ3ได้24ดังนั้นเลข3ต้องคูณทั้งเศษและส่วน5คูณ3ได้15 8คูณ3ได้24ต่อไปเรามาดูเศษ7ส่วน12กันนะคะ เลข12คูณเลขอะไรได้24ค่ะเลข12คูณ2ดังนั้นเลข7ของเราก็ต้องคูณด้วย2เหมือนกัน7คูณ2ได้14 12คูณ2ได้24เราก็เอาเศษ15ส่วน24และเศษ14ส่วน24มาเปรียบเทียบกัน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบตัวเศษกันได้เลย15เป็นอย่างไรกับ14คะ15มากกว่า14เราก็จะได้ว่า เศษ15ส่วน24มากกว่าเศษ14ส่วน24หรือ เศษ5ส่วน8มากกว่าเศษ7ส่วน12นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ คุณครูฝากใบงานไว้ให้นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน แล้วก็คุณครูฝากให้นักเรียนท่องสูตรคูณตามคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
6 12 6 8 11 6 9 16 8 6 10 20 6 11 22 3 2 24.